ไปมอเตอร์ไซค์ค่ะ ล้มเรื่อยเลย เพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ขอให้ทางการช่วยด้วย ช่วยทำให้ดีที เป็นมาปีกว่าแล้วค่ะ
ช่วงนี้ลำบากมาก แล้วก็ ยิ่งกลางคืนยิ่งหลบหลุมไม่ทันเลย ช่วงล่างน่ะเสียหมด แล้วก็มีหลายคันบ่นกันว่า เมื่อไหร่จะทำสักทีเมื่อไหร่จะลาดยางให้สักทีหนึ่ง
ชาวบ้านจาก3ตำบลในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร้องเรียนถึงความเดือดร้อนในการสัญจรถนนสาย 3454 เส้นทางผักไห่เสนาระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตรช่วงตำบลบ้านใหญ่ตำบลตาลานตำบลลาดขิด ซึ่งในแต่ละวันจะมีรถสัญจรจำนวนมากรวมถึงรถยนต์โดยสารรถบรรทุกดินทำให้พื้นผิวถนนชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อมีฝุ่นฟุ้งกระจายตลอดเส้นทางยิ่งช่วงฤดูฝนยังทำให้เด็กนักเรียนเดินทางไปเรียนอย่างยากลำบาก
ถนนระยะที่ได้รับความเดือดร้อนคือตั้งแต่ประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดผักไห่ถึงสามแยกไตรลานระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรเนี่ยคือมีการขุดลอกหน้าถนนออกไปตั้งแต่เมษายน 2555 แล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนเนี่ยที่จะมารับผิดชอบต่อ เพราะ1 ปี 5 เดือนที่เราได้รับผลกระทบมาจากการที่ขุดหน้าถนนออกไปแล้วเนี่ยลอกหน้าถนนออกไปแล้วก็คืออยากทราบว่าหน่วยงานไหนเนี่ยมาช่วยเราได้บ้าง
นายไพจิตรโพจันทร์ผู้อำนวยการแขวงการทางอยุธยาชี้แจงว่าการซ่อมแซมถนนสายนี้อยู่ระหว่างการของงบประมาณซึ่งถนนที่พังเสียหายเนื่องจากอุทกภัยปี 2554 การปรับปรุงซ่อมแซมเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างกรมทางหลวงโดยแขวงการทางอยุธยากับกรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่ ทางกรมชลประทานได้ขอรับมอบจากกรมทางหลวงเพื่อไปดำเนินการยกระดับถนนเป็นแนวคันกั้นน้ำโดยดำเนินการถมดินยกระดับ และก่อสร้างชั้นรองพื้นทางเป็นลูกรังและชั้นพื้นทางเป็นหินคลุกพร้อมปูผิวลาดยางไว้เพื่อเป็นการอำนวยการจราจรเบื้องต้นสำหรับผิวทางคอนกรีตกรมทางหลวงจะเป็นผู้ดำเนินการ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานายพ้องชีวานันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเดือดร้อนของผู้ใช้รถใช้ถนนสายนี้รวมถึงรับฟังปัญหาจากชาวบ้านส่วนงบประมาณอยู่ระหว่างการจัดสรรโดยปีงบประมาณปี 2557 มาดำเนินการแก้ไข
ซึ่งงบปี 57 เนี่ยมันก็จะ มีแน่นอนที่จะทำไอ้เส้นนี้นะ แต่15 ล้านนะแล้วก็ ผม ว่าจะทำให้ไอ้ตรงช่วงนี้ 15 ล้านได้กี่กิโล
ได้แค่ไม่เกิน2 กิโลครับท่าน
ได้แค่หลังวัดตลาดใต้เอง
ไม่เป็นไร
ครับครับครับ
จะ เราต้องการตรงนี้ประมาณ4 กิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ผมจะหาวิธีการเนี่ยที่ทำให้เต็มตามความต้องการของพวกเราตรงนี้นะ
เบื้องต้นแขวงการทางอยุธยาได้ดำเนินการซ่อมแซมโดยใช้เศษวัสดุกากนิกปะซ่อมหลุมบ่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใช้เส้นทางชั่วคราวก่อน นอกจากนี้การดูแลป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุยังต้องมีป้ายจราจรเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
คุณผู้ชมครับปัญหาถนนสายเสนาผักไห่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ชำรุดมานาน1 ปีนะคะวันนี้ชาวบ้านมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยอยู่บนเวที4ท่านนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ตำบลบ้านใหญ่นะคะก็คือคุณพันเพ็ญพวงสุวรรณค่ะ ท่านที่2นะคะก็คือท่านรัฐมนตรีพ้องชีวานนท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ท่านที่3นะผอ.ไพจิตรโพจันทร์นะผู้อำนวยการแขวงการทางอยุธยากรมทางหลวงนะคะและสุดท้ายค่ะผอ.มงคลแดงกระจ่างผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่ของกรมชลประทานค่ะสวัสดีทั้ง4ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันดับแรกขออนุญาตท่านรัฐมนตรีให้ชาวบ้านว่าก่อนเลยนะคะถามทางพี่พันเพ็ญนะ
ค่ะ
ถนนนี่มันชำรุดขนาดไหนคะ
เป็นหลุมเป็นบ่อมากคือหลุมเนี่ยมันเยอะจนหลบไม่ได้อะค่ะหลังจากที่น้ำท่วมมาเนี่ยคือว่ามันมีสองจุดที่ว่าน้ำท่วมหนักๆคือหลังวัดตะลานใต้กับวัดตะลานเหนือ
ค่ะ
แต่คราวนี้พอหลังปีเมษา 2555 ก็มีงบทำถนนมาเขาขุดลอกถนนใหม่หมดเลย
ค่ะ
ค่ะขุดลอกถนนใหม่หมดแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีงบก็ไม่ควรจะไปขุดลอกเพราะว่าขุดลอกไปแล้วเนี่ยถนนไม่ได้ดีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะดีขึ้นมีหลุมเป็นบ่อแล้วก็คือเวลาทำตอนทำถนนเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไมไม่มีมาตรฐานในการทำถนนคือขุดเอาดินจากข้างถนนเนี่ยขึ้นมาถมบนถนนที่สังเกตหนูนะคะว่าถนนเนี่ยมันจะมีสองช่วงที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะคือว่าช่วงตั้งแต่ คือทำเนี่ยถนนมันจะมีสองช่วงช่วงโคกวัดโคกทองถึงประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดอันนั้นเรียบ
ค่ะ
ช่วงที่สองที่ได้รับผลกระทบกระเทือนคือเนี่ยช่วงระหว่างประตูระบายน้ำผักไห่เจ้าเจ็ดถึงสามแยกตะลาน คืออันนี้ มีการขุดจากทางข้างถนนขึ้นมาไม่ใช่เอาดินเนี่ยบนถนนเนี่ยขึ้นไปตากบนถนนเลยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหน่วยงานใดรับผิดชอบแล้วงบประมาณที่เรา จะทำถนนเนี่ยของเราเนี่ยหายไปไหน
ค่ะเอาละถ้าฟังอย่างนี้ต้องหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันถามทางกรมทางหลวงก่อนเลยถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแลของกรมทางหลวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะและในเรื่องของการไปขุดลอกก็ดีการทำถนนอย่างที่ชาวบ้านว่าดินข้างๆมานี่ เป็นมาอย่างไรคะเรื่องนี้
ก็ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับว่า ทางหลวงหมายเลข3454เนี่ยนะครับ แขวงการทางอยุธยากรมทางหลวงนะครับในปี 2534-35 นะครับ ตอนนั้นผมก็เพิ่งจะเข้างานมาใหม่ๆนะครับโดยในช่างจำนงประยงรัตน์นะครับในช่างแขวงการทางสมัยนั้นท่านรับมอบทางนะครับมาจากกรมชลประทาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีข้อตกลงร่วมกันนะครับคือเส้นนี้ ต้องเรียนว่ามันเป็นแนวคันกั้นน้ำเดิมของชลประทานเขานะครับแต่ต่อมาเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นนะครับ
ค่ะ โอนให้กรมทางหลวง
ครับโอน
ค่ะ
เพื่อเป็นการ ส่งเสริมนะครับทางด้านการจราจรนะครับกรมทางก็รับมาเฉพาะในส่วนที่ดำเนินการทางด้านที่เป็นผิวทางนะครับก็คือรับ
ค่ะ
ดูแลบำรุงรักษาช่วงที่เป็นชั้นหินคุกแล้วก็ลาดยางหรือจะเป็นคอนกรีตอะไรแล้วแต่ถนนเส้นนี้เป็นลาดยางนะครับแอสฟัลติกคอนกรีต2ชั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดิม นะครับ
เสร็จแล้วพอถึงปี54ที่น้ำท่วมหนัก ถนนชำรุดกรมทางหลวงดำเนินการยังไงคะ
ช่วงนี้ ถนนไม่ได้ชำรุด
ถนน
น้ำท่วมข้ามเป็นบางจุดหลายจุดนะครับตอนนั้นผมกับทางเทศบาลหรือทางอบต.ในท้องที่นะครับทางอำเภอเสนาอำเภอผักไห่เนี่ยตลอดทั้งเส้นนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันนะครับมาป้องน้ำแล้วก็รวมทั้งกับ
กรมชล
ชลประทานด้วยนะครับช่วยกัน นะครับในตอนนั้นปั้นคันดินสูงเป็นเมตรถึงเมตร50นู่น
ค่ะ
นะครับ ก็มีหลายๆจุดนะครับที่น้ำมันล้นเอ่อนะครับทั้งเส้นแต่ทีนี้หลังจากน้ำลดแล้วนะครับ ช่วงที่ดำเนินการที่ว่าเนี่ย ผิวไม่เสียหายนะครับผิวเป็นปกติผิวยังใช้การได้
ค่ะ
นะครับในตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไป พิจารณาตั้งแผนอย่างไรขึ้นมานะครับ
ไม่ได้เตรียมงบไว้เพราะเห็นถนนปกติ
ครับใช้การได้ก็
จากนั้นกรมชลประทานก็เข้ามาช่วย
อย่างนี้ครับก็คือกรมชลประทานก็เข้ามาประสานภายหลังนะครับ มาประสานตอน ช่วงประมาณช่วงกุมภาของปี55นะครับบอกว่าตรงนี้จะเป็นแนวกั้นน้ำ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วคือตรงนี้ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เราประสานงานกันล่าช้านิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าหลังจากช่วงที่น้ำลดลงนะครับในปี54เนี่ย นะครับ ประมาณพฤศจิกาหรือธันวา54นะครับ ถ้านับปีงบประมาณก็คือปีงบประมาณ55นะครับ
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็จะเรียกประชุมหน่วยงานบูรณาการกันทุกหน่วยนะครับ
เพื่อจะดูว่าใครมีความจำเป็น
ครับครับมาวางแผ
ต้องใช้งบประมาณอะไรจะได้ตั้งงบนะ
นว่าจะเป็นเรื่องฟื้นฟูหรือเรื่องของการป้องกันนะครับเร่งด่วนนะครับ
ค่ะ คราวนี้มาเข้าประเด็นในส่วนที่ว่าแล้วกรมชลประทานนะฮะต้องถามเพิ่มเติมก็คือท่านผอ.มงคล
ครับ
ก็คือเป็นผู้ที่เข้าไปขุดลอก ใช่ไหมคะของกรมชลเราขุดลอกตอนนั้นด้วยเหตุผลว่ายังไงคะท่าน
คือ ในช่วงมหาอุทกภัยปี 2554 ครับระดับน้ำใน
ค่ะ
ได้ท่วมขังเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ
ค่ะทราบค่ะ
และในถนนเส้นนี้ จะมีน้ำไหลข้ามเป็นบางช่วงสูงถึงประมาณ 20-30 เซนนะครับ และตลอดเวลาเนี่ย นอกจากน้ำได้ไหลท่วมแล้วน้ำยังแช่ขังอยู่เป็นเวลานาน 4-5 เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ทำให้ บริเวณผิวทางด้านข้างเนี่ยเกิดชำรุด เป็นบางส่วนนะตอนนี้นโยบายของกรมชลประทานเนี่ย ซึ่งเดิมถนนเส้นนี้เป็นคันกั้นน้ำ
ค่ะ
เลียบแม่น้ำน้อยนะฮะ เราก็ได้ขอ ทำการเสริมถนนขึ้นใหม่โดย ขอคืนผิวทางจาก กรมทางหลวงซึ่งเราได้เคย มอบภารกิจตัวนี้กันไว้นะครับพอได้รับ จากผิวทางเดิมมาแล้วเนี่ย เราก็ ทำการเสริม คันขึ้นจากเดิมโดยรื้อผิวจราจรนะครับ
ค่ะ จำเป็นต้องรื้อผิวจราจร
ครับเสริม ขึ้นอีกประมาณ 30-50 เซน
ค่ะ
ครับประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้การทำงานเนี่ยผมต้องเรียนว่า ตามหลัก ของวิศวกรรมเนี่ย เราจะต้องทำการนำดินตามไหลทางที่มีสภาพไม่สามารถใช้งานได้เอาออกนะครับ แล้วก็ทำการเสริมขึ้น เป็นชั้นๆขึ้นมา
ค่ะ
ให้ได้ระดับจากที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
และในต่อจากนั้นเนี่ย เราก็ได้ดำเนินการปูผิวทาง เป็น double surface เพื่อให้ใช้การจราจรไว้ชั่วคราว
ค่ะ
เพื่อจะรองรับ งบประมาณจากกรมทางหลวงซึ่งเราก็ได้ประสานกันอยู่ตลอด
แต่ว่าในการประสานกันนี่ตั้งงบทันไหมคะ
ซึ่งทราบตอนหลังว่าทางกรมทางหลวงตั้งงบประมาณไว้ปี 57 แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยได้เกิด ปัญหาเนื่องจากผิวทาง double surface เนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับ การจราจรที่ บรรทุกหนัก แล้วก็วิ่งการจราจรหนาแน่นมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเราก็ได้มีการมาซ่อมแซม เป็นบางครั้งรวมกับกรมทางหลวงนะครับแต่ทีนี้มันก็คงจะ ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างเหมือนผิวจราจรเดิม
เข้าใจก็เลยเป็นปัญหาอย่างที่เห็นทุกวันนี้
ครับผม
ทั้งหมดนี้ท่านรัฐมนตรีพ้องไปเห็นมากับตาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะก็จะไม่แน่ใจนะด้วยการประสานงานของสองหน่วยงานนะงบประมาณไปอยู่ปี57นะท่าน
ครับ
แต่ชาวบ้านเดือดร้อนมา1 ปีแล้วนะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีมีการดำเนินการสั่งการยังไงบ้างคะในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
คือทันทีที่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่ ชาวบ้านจะร้องเรื่องนี้นะครับผมได้ลงไป สำรวจในพื้นที่บริเวณเสนาผักไห่เนี่ยนะครับ ก็สายทางนี้เนี่ยก็ได้รับการร้องเรียนตั้งแต่ช่วงนั้นอยู่แล้วนะครับว่าชำรุดเสียหายนะครับโดยที่บ่นว่าจากสภาพผิวทางที่ดีๆเนี่ยแล้วอยู่ๆก็กลายเป็นสภาพผิวทางที่เสียหายขึ้นมาทำให้สัญจรไปมาลำบากนะครับแล้วผมก็ได้ ช่วงที่ผมไปที่เสนาเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยครับก็ เป็นช่วงที่ท่านผอ.ไพจิตรได้รายงานว่าอันนี้มีงบอยู่ปี 57 แล้ว ก็ด้วยความที่คิดว่าโอเคมีงบอยู่ที่ปี 57 แล้วเนี่ยก็คิดว่า ถ้า ช่วงที่ยังเดือดร้อนอยู่เนี่ยก็ ช่วยกันซ่อมผิวทางไปก่อนนะครับแล้วก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ว่าจะพยายามเร่งรัด งบประมาณมาลงเพื่อจะแก้ไขปัญหานี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาซึ่งก็คือการ สื่อสารทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าผมคิดว่า เป็นการสื่อที่ไม่ทั่วถึงแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจและผมก็เข้าใจอย่างยิ่งนะครับว่า ความลำบากของผู้ที่ต้องสัญจรไปมาทุกวันเนี่ยเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยเจอแต่สภาพตรงนั้นอย่างนี้นะมันเป็นความทรมานนะทรมานนะครับเพราะฉะนั้น ด้วย เมื่อพี่น้องร้องเรียนขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยผม ทราบข่าวว่ามีการยกป้ายนะแล้วก็ตัดพ้อผมว่าเป็นรัฐมนตรีช่วย คมนาคมอยู่อยุธยาแล้วไม่มาดูแลชาวอยุธยานะครับผมก็มีความร้อนใจเพราะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้กำชับสั่งการไปแล้วนะครับมาให้ดูแลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนที่งบประมาณปี 57 จะมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยผมก็ได้
ได้ข้อสรุปไหมคะ
ประสาน ได้ข้อสรุปกันนะว่าในช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ระหว่าง รองบประมาณปี 57 ซึ่งก็อีกสัก 2-3 เดือนเท่านั้นนะผมคิดว่าก็คงจะดำเนินการ ได้นะครับก็ บอกทางผอ.มงคลกับผอ.ไพจิตรทั้งสองท่านเนี่ยนะครับบอกว่า
ค่ะ
แบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบเพื่อแบ่งเบาภาระของสองหน่วยงานเนี่ยนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่จะ ดูแลมันมีเยอะเหมือนกันนะครับก็ช่วยกันทำคนละส่วนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนชั่วคราวไปก่อนนะครับในระหว่างที่รอ งบประมาณปี 57 นะครับแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ยังมองว่า ถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะทำให้มันตลอด จากตรงประตูน้ำเจ้าเจ็ดไปจนถึง ส่วนทางที่ดีตรงผักไห่
สามแยก
ในเขตตลาด ผักไห่นะครับเทศบาลผักไห่ ก็น่าจะสมประโยชน์ของทุกๆฝ่ายแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียนว่าผมก็พยายามที่จะหา ช่องทางที่จะช่วยทำถนนสายนี้ให้จากตรงประตูน้ำไปจนเข้าในตลาดเทศบาลเนี่ยนะครับให้มัน สำเร็จไปภายในระยะเวลาใกล้นี้ครับ
ก็ให้ปลอดภัยนะคะในเมื่อท่านรัฐมนตรีมีนโยบายมาอย่างนี้นะทางกรมทางหลวงแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ3 เดือนก็นับจากเดือนนี้เลยนะคะกันยาตุลาพฤศจิกา
ครับ
ธันวาด้วยนะคะแถมให้อีกเดือนหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าต้นปีงบประมาณปี57จะเริ่มที่1ตุลาคมใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีบอกว่าอีกประมาณสัก3 เดือนใช่ไหมคะหลังจากเริ่มต้นปีงบประมาณเฉพาะหน้า 3-4 เดือนตรงนี้แก้ปัญหายังไงคะ
ตอนนี้เราก็คุยกันอยู่นะครับ <laughs> คือทุกๆวันเนี่ยก็เอา พวกวัสดุพวกกากมิกนะครับ ก็คือตัวแอสฟัลต์เดิมนั่นแหละผิวถนนเดิมที่หมดอายุแล้วแล้วเราขูดใสออกมาเรามาผสมกับยางน้ำนะครับกับยางเนี่ยนะครับเพื่อมา
ไปถม ค่ะ
บดทับ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน นะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะ อุดอยู่ได้ไม่นานประมาณไม่เกิน 2-3 วันก็หลุดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วผิว double surface treatment ที่ทางชลประทานก็ทำไว้ชั่วคราวเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันรองรับน้ำหนักรถได้บางประเภทแค่นั้นเองถ้าเป็นลำพังรถเล็กเนี่ยไม่เป็นไรแหละแต่พอดีเส้นนี้เนี่ยมีการ
ค่ะ
สัญจรสูงนะครับจากเสนาไปผักไห่ไปอ่างทองนะครับไปสุพรรณบุรีนะครับมีรถใหญ่เยอะมันก็เลยกระเทาะเป็นเหมือนที่ชาวบ้านเขาเรียกขนมครกอะไรฮะ
เข้าใจ
ลำบากครับลำบาก
แสดงว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้ก็คือเราก็เอาไปถมแต่ว่าก็ต้องทำใจว่าต้องถมบ่อยๆเพราะเดี๋ยว 3-4 วันก็หลุด
ครับ ครับไปตลอด
3-4 วันก็เรามีปริมาณพอที่จะไปถมบ่อยๆไหมคะมีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปดูแลได้บ่อยขนาดนั้นไหมคะท่าน
ใช่ เศษ อ๋อ คืออย่างนี้
ก่อนที่โครงการใหญ่จะมา
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่เพียงพอสำหรับ คือในพื้นที่เราจะมีหมวดการทางนะครับอยู่ประจำในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งดูถนนหลายสายในนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ไม่พอละแต่ตอนนี้ทางชลประทานนะครับก็เข้ามาช่วยกันนะครับเข้ามาช่วยกันแล้วแล้วก็ผมก็จะเอา
กรมชล
หมวดนะครับอีก2หมวดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ถนนได้รับการดูแลบำรุงรักษาดีแล้วเนี่ยเข้ามาช่วย
ได้นี่คือ
เพื่ อประทังในช่วงที่รองบประมาณใหญ่
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะแต่คราวนี้ในเรื่องของงบประมาณใหญ่นะคะท่านรัฐมนตรีถ้าเริ่มต้น1ตุลาคมงานนี้นะคะโครงการนี้จะได้เริ่มต้นประกาศ
มาดำเนินการ ครับครับ
TOR ออกมาเพื่อหาคนมาซื้อซองมายื่นซองนะคะแล้วก็เปิดซองตลอดจนเซ็นสัญญาจ้างเนี่ยท่านคาดว่าน่าจะประมาณเดือนไหนได้ท่านปกติงบที่จะลงไปสู่แต่ละแขวงอะนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับกรณีปัญหาเร่งด่วนนี่นะครับผมคิดว่าณขณะนี้ก็สามารถที่จะเตรียมการล่วงหน้าไว้เลยนะครับแล้วก็ดำเนิน
ค่ะ
การตามขั้นตอนของการหาผู้รับเหมานะครับแล้วก็พอถึงเข้าปีงบประมาณ
57
57 นะครับก็ถ้าพร้อม
ค่ะ
นะครับทุกอย่างได้ตัวผู้รับจ้างนะมันก็แล้วก็ตัวเงินลงมา ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ผมก็คิดว่าคงไม่น่าจะเกิน2 เดือนนะ
ครับ
ไม่น่าจะเกิน 2 เดือน
2 เดือน นะคะ2 เดือนก็คือตุลาพฤศจิกายน
ครับ
นะน่าจะได้ผู้รับเหมา
ครับ
นะตั้งแต่ประกาศออกไปมีคนมาซื้อซองนะฮะแล้วก็เปิดซองดูได้ผู้รับเหมาหลังจากที่ได้ผู้รับเหมาแล้วถนนน่ะนะคะที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวในสกู๊ปก่อนหน้านี้ว่าประมาณ2
ครับครับ
กิโลเมตรนี่ใช้ระยะเวลาก่อสร้างกี่วันคะท่านผอคะ ถ้า 2 กิโลเมตร
2 เดือน 2 เดือนถึง3 เดือนนะครับ
2 เดือนถึง3 เดือนก็คือธันวา
ภายใน 90 วัน
มกรากุมภา
ครับ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี่ชาวบ้านจะมีถนนประมาณสัก2 กิโลเมตรก่อนใช่ไหมคะท่าน นะคะใช่ไหมคะในงบประมาณ15 ล้านนี้2 กิโลเมตรนี้ก่อน
ครับแต่อย่างที่ผมบอกผมจะพยายามทำให้มัน สำเร็จไป
ทั้ง 4 กิโล
ตลอดทั้ง 4 กิโลครับ
ค่ะได้ค่ะเอาละถามพวกเราชาวบ้านนะคะฟังทั้งท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผอ.แต่ละหน่วยที่เกี่ยวข้องมาอยากเสนออะไรเพิ่มเติมไหมคะกับการแก้ปัญหาระยะเวลาที่ได้บอกเล่า มีไหมคะคุณลุงอยากเสนออะไรเพิ่มเติมไหมคะเราอยู่ในพื้นที่
ผมก็อยากจะถามว่า หน่วยงานที่ทำมาแล้วนี่นะครับ เมื่อกี้ที่คุณพันเพ็ญพูดว่า ไปขุดเอาดินข้างๆไปทำถนน ความจริงไม่ใช่ตรงไหลถนนนะครับขุดเลยไปอีกครับ ซึ่งอยู่ในเขตเท่าที่ผมทราบเนี่ย ก็อยู่ในเขตชลประทานนี่แหละครับเมื่อกี้ท่านผอ.ยังไม่ได้ตอบครับ ขอเรียนถามด้วยครับ
ค่ะต้องถามเพิ่มเติมนะฮะท่านผอ.มงคลแนวทางเรื่องการขุดลอกตรงนี้นะฮะหรือว่า
คือวัสดุตรงนี้ไม่ใช่ขุดลอกนะครับบางทีจะเข้าใจผิดกัน ว่าในช่วงนั้นน่ะเป็นการนำดินมาสต็อกไว้เพราะว่าดิน ในบ่อเนี่ย ในบ่อดินจริงๆเนี่ยฝนเริ่มตกลงมาทางผู้รับจ้างเริ่ม ขนดินมาทยอยกองไว้สต็อกไว้ตลอดแนวเส้นทางที่เขาดำเนินการนี่ครับ
แล้วในเรื่องดินที่ไปอยู่กลางถนนนะฮะที่ชาวบ้านเขาบอกนี่เป็นดินส่วนนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ดินตรงไหนครับ
ที่เขาบอกว่าเหมือนเอามาเทอยู่กลางถนนเหรอจ๊ะ
ผมไม่ทราบว่า ผู้รับจ้างเนี่ย มีสัญญากันหรือเปล่าว่า ให้ขุดดินในเขตถนนเนี่ยมาทำหรือจะเอาแหล่งดินอื่นที่อื่น มาทำครับ
คือดินนี้เอาจากแหล่งอื่นมานะครับ
คือตอนแรกๆก็เห็นเอามาดีนะครับแต่ ว่าตอนหลังๆนี่ ก็จกเอาดินข้างๆนั่นแหละครับมาทำ
<laughs> ตรงนี้อาจจะต้องให้ทางกรมชลช่วยตรวจสอบ
เป็นดินวัสดุที่ขนมาแล้วมากองไว้ที่ไหลทางนะครับกองสต็อกไว้
ค่ะ
อันนี้พอชาวบ้านมาเห็นที่หลังก็คงเข้าใจว่าไปล้วงเอาดินข้างๆขึ้นมา
นั่นนะครับที่ผมเห็น
ครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นดินที่ขนมาจากแหล่งอื่นครับ
เป็นดินที่ขนมาจากแหล่งอื่นนะ
ก็มีฮะที่ขนมาจากแหล่งอื่นแต่ว่า
ครับครับ
ไอ้ที่จกอยู่ข้างๆถนน เลยถนนไปอีกหน่อย ก็มีครับ
นี่คือชาวบ้านเขาเห็นนะแต่ไม่เป็นไรตรงนี้ผอ.มงคลอาจจะตรวจสอบเชิญค่ะท่านรัฐมนตรีพ้อง
คือกรณีอย่างนี้เนี่ยวันนั้นผมก็ได้รับการ
แจ้งจากชาวบ้าน
ร้องแจ้งอย่างนี้นะครับผมก็ บอกว่าดีแล้วนะครับพวกเรา ที่ช่วยกันสอดส่องดูแลตรงนี้นะครับแล้วผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะที่ พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยควรมีส่วนร่วมในการตรวจสอบตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเจอปัญหาใดๆเนี่ยนะก็ขอให้รีบ
ค่ะ
แจ้งร้องเรียนเพื่อแก้ปัญหาณขณะนั้นไม่งั้นพอปล่อยเลยมาอย่างเงี้ยเนี่ยซึ่งเราไม่สามารถไปตรวจพิสูจน์อะไรในภายหลังได้นะครับก็อยากจะขอให้พวกเรา พี่น้องประชาชนเนี่ยครับทั้งประเทศนะครับทุกคนให้ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนมีส่วนในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศก็ถ้าเจออะไรที่มันผิดปกติหรือมีความสงสัยเนี่ยครับมีความสงสัยก็ให้รีบแจ้งส่วนปกครองหรือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลนะครับตามลำดับขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าปัญหาที่เราเกรงกันก็จะได้รับการดูแลกระชับให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะหรือว่า
ท่านรัฐมนตรีครับผมตรงนี้ผมอยากจะข
เสนอว่ายังไงคะ
อเรียนว่า ถ้าพูดตามหลักการนะพูดได้ครับ แต่ว่าให้พวกผมประชาชนเนี่ย ในขณะที่เขาทำงานแล้วให้พวกผมไปจี้ว่าเอ๊ะอย่างนี้คุณทำไม่ถูกต้อง ประเดี๋ยวผู้รับจ้างก็จะเล่นงานผมเข้า
วิธีการมีอย่างนี้คุณลุงเราอาจจะไม่ได้จี้โดยตรงหรือบอกกล่าวเขาโดยตรงนะคะเราก็จะสามารถลดแรงปะทะได้อย่างน้อยนะก็คือแจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเขา
จริงไหมครับ ครับ ครับ
นะคะอย่างเช่นผู้รับเหมาทำงานไม่ตรงแบบหรือว่ามีอะไรที่ผิดปกติก็บอกไปยังกรมชลประทานได้ใช่ไหมคะท่านผอ.มงคลหรือว่าจะแจ้งผ่านสื่อสถานีประชาชนก็ได้นะแจ้งเราเดี๋ยวเราประสานงานให้
เขา ครับ เขาก็จะบอกว่าลุงมีหน้าที่อะไร มาจี้ชัยเขาอย่างนี้ครับ
ใครพูดคะ
เขาสมมติว่านะฮะ
เอาหมายถึงผู้ประกอบการไม่ต้องสมมุติรอทำดูก่อนเรื่องสมมุติคือเรื่องที่เราสมมุติอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะฮะว่าเราเป็นประชาชนเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านึกออกไหมคะเป็นสิทธิ์ของเราที่เราต้องทำเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์มันล่วงเลยมาเรามาร้องเรียนหรือ
ครับ
มาพยายามหาคนรับผิดชอบเนี่ยมันอาจจะลำบากในการตรวจสอบแต่มันก็มีวิธีการนะดิฉันว่าแต่ทั้งนี้นะเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยดีแล้วนะคะในการช่วยกันแจ้ง
ถ้าอย่างนั้นก็
นะ
เหมือนประชาชนไปควบคุมผู้รับจ้างอีกทีนะครับ
ไม่มีปัญหาอย่าเรียกว่าควบคุมเลยเรียกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยกันตรวจสอบนะคะควบคุมคนที่มีหน้าที่ควบคุมก็คือผู้ว่าจ้างแต่คนที่มีหน้าที่ตรวจสอบคือประชาชนทั้งหมด นะพวกเรามีสิทธิ์ตรวจสอบได้นะคะเพราะว่าเงินภาษีทั้งหมดเนี่ยนะคะก็มาจากประชาชนที่นำมาใช้ในการทำงบประมาณต่างๆไม่ต้องเกรงกลัวถ้าหากว่าอยู่บนความถูกต้องนึกออกไหมคะไม่ต้องสมมุติไม่ต้องกลัวให้มันเกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะเราจะได้ช่วยกันนะเราพูดเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพ้องบอกนะพวกเรามีส่วนร่วมกันได้นะคุณลุงไม่ต้องห่วงคนอยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านรัฐมนตรีคนที่ไหนคะ
อยุธยา
คนอยุธยาท่าเรือครับ
อ๋อไม่มีปัญหาอย่างนั้นยิ่งไม่มีปัญหานะคะเอาละค่ะยังไงขอบพระคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้ากันแน่นอนนะคะกุมภาพันธ์นี้น่าจะได้ถนนเส้นนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเฉพาะหน้าก็ช่วยกันดูแลนะคะช่วงหน้านะคะจากพระนครศรีอยุธยามาใกล้ๆกันเลยค่ะที่จังหวัดสระบุรีที่อำเภอหนองโดนชาวบ้านเดือดร้อนกว่า500รายด้วยกันเป็นพี่น้องเกษตรกรนะคะบอกว่างานนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะคะที่มีข้อผิดพลาดหรือเปล่านะคะเพราะว่าออกใบรับรองขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ชาวบ้านผิดนะคะซึ่งชาวบ้านเองก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ระบุเป็นใบรับรองครั้งที่2นะคะโดยไม่ได้รับแจ้งใบรับรองครั้งที่1ให้กับชาวนาทำให้ไม่สามารถแจ้งขอใบรับรองทะเบียนขึ้นทะเบียนจำนำข้าวครั้งที่2ได้ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้นะคะในช่วงหน้าค่ะ
สาร